ก็ตามกันแม่ พ่อจงตั้งจิตกันเสียแน่วแน่จงอยู่ในแง่คันที่ จงบวชให้สาวเขาบอลกันนอดจงบวชให้สาวเขาบอลกันนอดว่าศึกมากอดสาวเทียม สำหรับวันนี้พาร้องไปก่อนเลยติดอกติดใจเจ้าลูกนาคหนุ่มลูกนาคหนุ่มทั้งสองไว้ว่า บวชทันทีนาคเอ๋ เจ้าลูกนาคจะบวชบวชนานๆนะครับบวชให้เป็นสมภารหลวงตาบวชให้ที สาวๆสีกาเขาบ่นว่าเมื่อไหร่เจ้าลูกนาคจะสึกสักที เพื่อบ่มจิตบ่มใจให้เจ้าลูกนาคนั้นได้เป็นคนดีนะครับพิธีการวันนี้นะครับนะเจ้าลูกนาคบวชที่หนึ่งเขาเรียกเขาบวชเพื่อบ่มจิตบ่มใจให้เจ้าลูกนาคได้เป็นคนดี บวชที่สองเขาเรียกว่าบวชเพื่อแบ่งนาคบวชเข้าไปแล้วประพฤติดีปฏิบัติดีนาคจะได้แบ่งบุญแบ่งกุศลให้กับพ่อกับแม่ญาติสนิทมิตรที่เคารพบวชที่สามเขาเรียกว่าบวชบำรุงพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาต้องอาศัยลูกพุทธบริษัทมาบวชแต่เดี๋ยวนี้โยมลูกพุทธบริษัทหายหมดแล้วโยมบอกว่าลูกพุทธบริษัทหายหมดแล้วนั่งหัวโดโดเดเดอยู่นี่เขาเรียกว่าลูกอะไรเรียกว่าลูกบริษัท บางคนก็ทำงานราชการบ้างบางคนก็ทำงานบริษัทบ้างลางาน7 วัน 15 วันจึงจะได้บวชฉะนั้นเจ้าลูกนาคทั้งสองวันนี้ตั้งจิตตั้งใจหนาตั้งจิตตั้งใจให้ดีวันนี้ทั้งคุณพ่อ ทั้งคุณแม่ซึ่งมีตาบุญมีเครื่องไฟขยายเสียงเสียงดีเสียงดังฟังชัดหนาแห่งตำบลบ่อทองหนึ่งเดียวเลยก็ว่าได้จัดงานให้กับหลานนะเก็บเงินเหรียญไว้เป็นไหเก็บเงินใบไว้เป็นหอบตายายจะหมดจอบไปกี่เล่มหมดเสียงไปกี่อันพ่อแม่ก็ จำไม่ได้ฉะนั้นก็จึงให้ลูกชายเจ้าลูกนาคหนุ่มลูกนาคโหน่งตั้งจิตตั้งใจบวชทดแทนพระคุณของท่านสัก1 พรรษาเขาบอกลูกผู้ชายบวช1 พรรษาทดแทนค่าน้ำนมของคุณบิดรมารดาได้แค่3 หยดแต่เจ้าลูกนาคเนี่ยกินนมมารดากินน้ำไปกี่ถ้วยกินกล้วยไปกี่หวี กินนมตามหมีของพ่อของแม่ไปกี่กระป๋องใช้เงินเหรียญไปเป็นหายใช้เงินใบไปเป็นห่อพ่อแม่บดเจ้าไปกี่เล่ม หมดเสียไปกี่อัน เยอะจำไม่ได้จะให้ตามมีเนี่ยมาบรรยายว่าหมดไร่หมดน้ำหมดเงินหมดทองไปเท่าไหร่เนี่ยก็จำไม่ได้ลูกบางคนที่เลี้ยงมานะฉะนั้นก็ย้อนถามใหม่อีกนาคหนุ่มนาคโหน่งตอบพร้อมๆกันวันนี้ตั้งจิตตั้งใจจะบวชให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายคนละกี่พรรษาครับ ตอบดังๆนะลูก ฮะ15 พรรษาเหรอ15 วันเนาะโอ้คนละ15 วันทดแทนค่าน้ำนมของพ่อและแม่คนละครึ่งหยดก็ไม่ได้ฉะนั้นวันนี้อาจารย์ประจนมาร่วมพิธีทำขวัญหนานัดไว้ตั้งแต่5 โมงเช้าแล้วช่วงนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งแล้วไอ้ปีพาดมันก็มีงานตอนเย็นวันเนี้ย เจ้าภาพจ่ายมันสองเด้งเลยถ้าจ่ายให้มันอีกเด้งนะวันนี้นะ ตกใจนะนี่มันยังไม่ได้กินกาแฟยังไม่ได้กิน M100 กันนะเนี่ยถ้ามันได้กินกาแฟ M100 ของพ่อบุญมีนะยิ่งหนักยิ่งกว่านี้ นะ วันนี้ถ้าเกิดเจ้าภาพจ่ายสองเด้งนะ ปกติแล้วร้องกันแค่ชั่วโมงครึ่งถ้าจ่ายให้ละลาดสองเด้งวันนี้จะเลิกตี 4คืนนี้แล้วจะเก็บโต๊ะจีนช่วยจลุกนาคกันด้วยเอาพิธีการทำขวัญเราให้จลุกนาคได้ฟังสิ่งลานพละน้อยหนอหนาแต่ก่อนแต่ไรเมื่อกี้ก็คุยกับคุณโยมหมอเพิ่มอะไรนะ แกบอกโอ้ยสมัยก่อนนี่ทำขวัญเนี่ยกันนานกันยาวนะละเอียดนะแต่สมัยเนี่ยพระไม่มัวละเอียดอยู่ก็โยมหรอกนะทำขวัญกันแบบนะสี่ล้อล้อที่หนึ่งพระกเทศแบบรู้เรื่องล้อที่สองรวบลับ ล้อที่สามรับค่ารถกลับวัดและนะจะมัวอืดอาดชักช้าไม่ได้นะฉะนั้นเราตั้งแต่ให้จุกนาคฟังกำเนิดเกิดขยามาเป็นมนุษย์บ้าง และลูกนาคอยู่ในครรภ์พระมารดาบ้าง และแพ้ทองบ้าง ลำดับเดือนบ้างให้เจ้านาคฟัง จะขอลองแล ลองแล ไปตามเหตุผลเรื่องกำเนิดเข้าการเกิดขอ อาจารย์นิพนธ์ในลายคำพี แมลงที่ศาสตร์ แมลงที่ศาสตร์ทุกศาสตร์ทั้งสิ้นลองสวบเงินดี เป็นชั่วที่กล่าวกันไว้ลาย อะไรเธอ มากันรายที่จากนร เขามีเหตุตะวันเขามา ออกจากผี เป็นผีระพงกายมองเห็นเป็นไฟ ยอดท้องฟ้าต้องแสงเป็นสายพุ่งไปพุ่งมาทันก็คร่าไว้ว่า กำหนด7 วันนอกจากนั้นมารังคาฟ้าของกระเทือนเข้าท้องอาศัยอยู่นั้นต่อมาวันหมายได้7 วันแล้วเครื่องเข้าคาน เข้าคานของพระมันดอนแม่ก็เกิดสังหรณ์สังหรณ์นอนอยู่บนเคหะเอาวันนี้ถ้าเกิดว่าจะให้เจ้าลูกนาคทั้งสองเนี่ยนั่งนานๆเดี๋ยวก็จะเมื่อยเดี๋ยวให้เจ้าลูกนาคทั้งสองหันหน้าไปทางคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วประนมมือเข้าไว้นั่งพับเพียบนะลูกนะนั่งพับเพียบไม่ได้ก็ขัดสมาธิก็ได้นะครับอ้าวลูกนาคหันหลังเลยนะครับ อย่างนั้นแหละถ้าลูกนาคหนุ่มหันข้างๆให้แม่อย่างนั้นแหละหันแม่หันหน้ามาอย่างนั้นเชียว นะครับวันนี้ ทั้งพ่อทั้งแม่ ได้เลี้ยงดูอุ้มชูเจ้าลูกนาคมา20 กว่าปี เจ้าลูกนาคหนุ่มก็ดีเจ้าลูกนาคหนุ่มก็ดี วันนี้ คุณตาบุญมี นะคุณยายทวีน พูดนะโยมเนาะ ยายวิน พ่อหนองแม่ชน นึกเคยเห็นขบวนเขาแห่ผ่านหน้าบ้านไป นึกในใจนึกสักวันนึงเถอะนะ พ่อหนองจะได้สะพายบาตรเพราะมีลูกผู้ชาย แม่ชนก็นึกในใจว่าสักวันหนึ่งเถอะ ลูกนาคหนุ่มลูกนาค โหน่งโตขึ้นเมื่อไร แม่จะได้อุ้มผ้าไตรเกาะชายพระเหลืองเจ้าลูกนาคทั้งสองบ้าง วันนี้เจ้าข้าเอ๋ย มาถึงณวันนี้ ตามียายวินพ่อน้อง แม่ชนเก็บเงินเหรียญไว้เป็นไห เก็บเงินใบไว้เป็นหอบ เก็บไปวันนี้ตั้งตารอคอย20 กว่าปี ทางเจ้าลูกนาคหนุ่มวันนี้ดีใจไหมครับประนมมือแล้ว ลูกนาคหนุ่มดีใจไหมครับ ลูกนาคโหน่งดีใจไหมครับ ดีใจน้ำตาแทบไหลนะครับ วันนี้ได้บวชให้ตา ได้บวชให้พ่อน้องได้บวชให้แม่ชน พ่อน้องดีใจไหมจ๊ะ ดีใจยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง แม่ชนดีใจไหมจ๊ะ ดีใจจนน้ำตาแทบไหล ความปราบปลื้มใจสุขใจอะไรจะมาเท่าวันนี้ ลูกนาคโหนงลูกนาคหนุ่มรู้ไหมครับ วันนี้พระคุณของท่านทั้งสองเจ้าทั้งสองได้ตอบแทนพระคุณของท่าน โดยการอุปสมบทวันนี้พ่อสนองหล่อที่สุดลูกนาคโหนงได้บวช วันนี้พ่อสนองหล่อที่สุดลูกนาคหนุ่มได้บวช วันนี้แม่ชนแกก็สวยที่สุดลูกโหนงลูกหนุ่มได้บวช ธรรมาสแม้นว่าแม่ ชนพ่อน้องมีลูกเป็นผู้หญิง วันที่พ่อสวยพ่อหล่อแม่สวยแม่หล่อที่สุดก็วันลูกสาวแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝา วันนี้เจ้าลูกนาคโหนงดีใจที่สุดเจ้าลูกนาคหนุ่มดีใจที่สุด ไม่ดีใจเท่ากับพ่อน้องไม่ดีใจเท่ากับแม่ชนหรอกนาคเอ๋ย แม่หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน เก็บเงินเหรียญไว้เป็นไหเก็บเงินใบไว้เป็นหอบ เขาบอกพระพรหมมีสี่มือมีสี่หน้า แต่พ่อน้องแม่ชนมีหนึ่งหน้ามีสองมือ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน คอยปกป้องดูแลลูกดั่งแก้วตาดั่งดวงใจถามเจ้าลูกนาคหนุ่มจากใจลูกนาคหนุ่มรักแม่ชนไหมครับ รัก วันนี้แม่ชนรักลูกนาคหนุ่มไหมจ๊ะ รักดั่งแก้วตาดั่งดวงใจ เจ้าลูกนาคหนุ่มตั้งแต่เกิดมาลูกนาคหนุ่มเคยเถียงแม่ชนบ้างไหมครับ เคยเถียงแม่ชนแกบ้างไหมครับ เคยเถียงแม่ชนจ๋าแม่ชนเคยนึกโกรธเกลียดลูกนาคหนุ่มบ้างไหมจ๊ะไม่เคยนึกโกรธแกไม่เคยนึกเกลียดบางครั้งแม่เงื้อมือจะตีเจ้าลูกนาคหนุ่มสักครั้งแกก็สะกดใจเขาไว้ถ้าตีเจ้าลูกนาคหนุ่มก็เปรียบเสมือนตีใจแม่ชน นาคมีลูกมีเมียวันนี้นี่แหละนะขี้ข้าของคำว่าคนเป็นแม่ขี้ข้าของคำว่าคนเป็นพ่อเจียวเราให้นาคหลับตาจดพินิจพิจารณาเรือนตักของพ่อเรือนตักของแม่หมอนใบเก่าที่นอนหมอนมุ้งอันใบเก่าที่เจ้าเคยหนุนนอน นี่เนี่ยนะยามจะกิน พ่อหามาปีหามาป้อน ยามจะหลับจะนอน พ่อน้องแม่ชนคอยขับคอยกล่อม เช่นเดียววันนี้ เจ้าข้าเอ๋ยจะให้พ่อน้องให้แม่ชนมากล่อมคงไม่ใช่ที่พระจะเป็นตัวแทนพ่อเป็นตัวแทนแม่กล่อมนาคให้นอน นอนเสียเถิด โลกคนดี แม่ นี้จะกล่อม นอนดโลกนอนเป แม่ฟ้า วินวละงอ เร หลับเธอ ดอนเป รับให้ สบาย สายลม ช่อยมา นภา วันนี้เย็นชา ใจแม่ เงา งอย โลกจาง รับนอนอย่าร้องไห้ กอมลูกชายให้หลับตา ลง เมื่อแม่ก็เริ่มแกว่งไกว ปากก็ร้องว่า นอนนะลูกนอนไป แม่ ฟ้า วินวอน เร หลับเธอดอนเป เถิดนาพ่อคุณ นอนนอนนอนนุ่นตาพ่อนอน เอ วันนี้พ่อหนอแม่ชนดีใจน้ำตาไหล นอนนอนนอนนากนอนจะกล่อมให้นอน เอ